อัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับ คลิปที่สองนะครับนะคลิปที่สองจะเป็นในเรื่องของค่า ฟังก์ชันตรีโกณมิติที่เราควรจะต้องรู้ นะครับนะซึ่งจะมีมุมที่เราใช้บ่อยๆในข้อสอบเลยก็คือห้ามุม นะจริงๆจะมีพิเศษอีกสองมุมนะครับถ้าเป็นโจทย์ที่ นะ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะจะมีอีกสองมุมคือสามสิบเจ็ดและห้าสิบสามซึ่งอันนี้เดี๋ยวเอาไว้นะครับเรามีเวลาในการไลฟ์สดเดี๋ยวพี่จะมาบอกให้กับพวกเราทราบอีกทีหนึ่งในขั้นต้นเอาตัวพื้นฐาน ไปไว้ใช้งานก่อนนะครับ อ้าวเห็นตารางแบบนี้นะครับนะพี่จะสอนเรื่องตารางเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะต้องไม่ต้องไปท่องนะ นะครับถ้าเกิดเราไปเจอในห้องสอบจริงๆเนี่ย ตารางตัวนี้ เราเขียนแป๊บเดียวเองนะ นะครับพี่ลองใช้มาหมดแล้วนะครับเขียนตารางนี้ง่ายที่สุดแล้วก็แทบจะไม่ต้องจำเลยก็ได้แต่ว่าพอเราทำโจทย์บ่อยๆโอเคบางทีเราอาจจะจำได้เองอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าใครที่มือใหม่หรือว่าจำไม่ได้แล้วนะมาทบทวนแล้ว เคยเรียนมานานแล้วนะครับนะแล้วจะสอบอยู่แล้วเนี่ย นะไม่มีเวลาท่องจำแล้วต้องจำหลายๆอย่าง การใช้ตารางก็จะง่ายแล้วก็ไว นะครับอ้าวมาดู วิธีการวาดตารางอย่างเร็วนะครับหนึ่ง นะให้น้องๆแบ่งออกเป็น นะแนวตั้งทั้งหมดหกช่องนะ ถ้าน้องๆไปถึงห้องสอบน้องๆก็ตั้งเลยนะครับขีดเส้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเส้นพอ จากนั้นก็ขีดเส้นบน นะครับหนึ่ง สอง สามเส้นนะครับก็จะออกมาเป็นตารางนี้แหละเอาคร่าวๆเนาะไม่ต้องสวยนะครับอันนี้พี่เอทำมาให้พวกเราแต่ว่าเวลาไปทำในห้องสอบเนี่ยเอาแค่มันมีก็พอ นะครับนะ อ่าเดี๋ยวพี่เอเขียนกำกับตัวนี้นิดนึงตรงนี้ก็คืออ่าเขาเรียกว่าฟังก์ชันตรีโกณเนาะ นะครับตรงนี้จะเป็นเรื่องมุม นะเวลาเราใส่มุมเรามีห้าช่องมุมที่เราใช้ประจำเลยก็คือมุม ศูนย์องศา สามสิบองศา สี่สิบห้าองศา หกสิบและ เก้าสิบก็เขียนเรียงไปอย่างนี้ศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ เก้าสิบน่าจะจำไม่ยากเนาะ นะครับ ทีนี้ จะเริ่มเติมแล้วนะฟังดีๆนะกระพริบตาไม่ได้เลยนะเพราะว่ากระพริบปุ๊บเสร็จเลยนะมันง่ายมากนะครับเวลาเราเขียนในช่องนี้ นะให้น้องๆเรียงตั้งแต่เลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปจบที่เลขหนึ่ง อ่า นะจริงๆมันจบที่เลขสี่ก็ได้นะแต่ว่าไม่เอาพี่พี่พี่ขอเป็น advance เลยคือใส่ปุ๊บแล้วเดี๋ยวใช้ได้เลย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ไม่ยากใช่ไหมศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งโอเค ต่อไปนะครับนะช่องไซน์ตัวแรกเราใส่ไปแล้วศูนย์ไม่ต้องยุ่งแล้วเพราะไซน์ศูนย์มันได้ศูนย์ โอเคไหม นะช่องสุดท้ายเช่นเดียวกัน เก้าสิบองศาไม่ต้องใส่แล้วเพราะไซน์เก้าสิบได้หนึ่งนะครับส่วนอีกสามตัวพี่เอรบกวนให้ใส่เลขสองด้านล่างหน่อยเป็นเศษส่วนทั้งสามตัวนะซ้ายไม่ยุ่งขวาไม่ยุ่งจบแล้วเหลือสามตัวกลางใส่เลขสองให้พี่เอหน่อยด้านล่างเป็นเศษเป็นส่วนนะครับเป็นส่วนจากนั้นนะมันมีสามตัวใช่ไหมสามสิบจบแล้วนะครับถัดมาอีกสองตัวใส่รูทให้พี่เอหน่อยจบครับเรียบร้อยใช้ได้แล้วเพราะนั้นถามถ้าถามหาไซน์สามสิบตอบทันทีคือหนึ่งส่วนสองไซน์หกสิบตอบทันทีคือรูทสามส่วนสองหรือไซน์สี่สิบห้าก็รูทสองส่วนสองเรียบร้อยนะครับอ่ะแล้วคอสล่ะพี่เอคอสคือการกลับย้อนนะย้อนกลับของของไซน์ทีหนึ่งเราใส่ศูนย์นะยาวไปจนถึงเลขหนึ่งถูกไหมเราย้อนจากเลขหนึ่งกลับมาเลขศูนย์เหมือนกันเลยเป๊ะๆเลยเพราะนั้นเอาหนึ่งมาใส่ตรงนี้ก็เป็นเลขหนึ่งไปตัวถัดมาเป็นรูทสามส่วนสองเอามาใส่ตรงนี้เท่ากันตัวกลางเหมือนกันเป๊ะขยับมาเป็นหนึ่งส่วนสองแล้วมาเป็นศูนย์เห็นไหมครับมันเหมือนย้อนสอนอะนะเมื่อกี้เราขับไปแล้วย้อนกลับมานะครับได้ตัวนี้เหมือนกันเลยง่ายไหมครับโอ้โหกระพริบตาไหมเสร็จจากนั้นนะถ้าเราอยากรู้แทนด้วยให้เราเอาไซน์มาหารด้วยคอสศูนย์หารหนึ่งหารด้วยหนึ่งก็เป็นศูนย์ส่วนถ้าเป็นเศษส่วนเอาเฉพาะตัวบนมาหารกันพอเพราะว่าตัวล่างเนี่ยมันหารแล้วมันตัดกันอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นหนึ่งส่วนด้วยรูทสามนี่เอาเฉพาะตัวบนมาพอใส่ไปเลยตัวนี้เหมือนกันอยู่แล้วเพราะนั้นหารกันตัดกันพอดีหมดเหลือเลขหนึ่งตัวนี้ครับเหลือรูทสามส่วนหนึ่งซึ่งส่วนหนึ่งไม่มีผลอยู่แล้วใส่รูทสามตัวสุดท้ายพิเศษหน่อยก็คือนะครับหนึ่งหารด้วยศูนย์เนี่ยมันจะหาค่าไม่ได้เพราะฉะนั้นใส่ขีดไปหรือหาค่าไม่ได้ก็ได้นะครับนะมันหาค่าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมันหารด้วยศูนย์ไม่ได้โอเคไหมเพราะฉะนั้นแทนเก้าสิบไม่มีนะไม่มีอ่ะนี่คือจำง่ายไหมแป๊บเดียวเนาะนะครับไปเขียนในห้องสอบเนี่ยพี่เอว่าไม่เกินสักเอาสามสิบวิอะถ้าเกิดหมายถึงว่าถ้าแบบนะครับฝึกมาดีแล้วเนี่ยสามสิบวินะไม่เกินสามารถใช้ได้เลยทุกข้อเลยนะครับอ่ะทีนี้มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับเมื่อกี้เรารู้แล้วเฮ้ยมันมันมันเดินทางไปเดินทางกลับมีตัวที่มันเท่ากันอยู่คือตัวนี้เห็นไหมไซน์หกสิบกับคอสสามสิบหรือจะเป็น นะไซน์สามสิบกับ cos หกสิบนะ มันทำให้เราเกิดข้อสังเกตหนึ่งอย่างก็คือ นะมุม นะครับของไซน์มันจะเท่ากับมุม cos นะครับนะที่รวมกันได้ เก้าสิบ องศาพอดี เห็นไหมครับไซน์สามสิบ กับ cos หกสิบเท่ากันหนึ่งส่วนสองเหมือนกัน นะหรือโอ้โหดูง่ายสุดเลยอีกอันหนึ่งคืออะไรฮะ ไซน์สี่สิบห้าเท่ากับ cos สี่สิบห้า นะครับอันนี้มันเท่ากันเป๊ะเลย นะ เป็นช่องเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่ามุมตัวเนี้ย มันบวกกันได้เก้าสิบ ก็แสดงว่ามันเปลี่ยนจากไซน์เป็น cos ได้ นะครับเพราะฉะนั้นมันเลยเกิดทฤษฎีอีกข้อหนึ่งก็คือ นะในกรณีที่เราอยากให้ไซน์ A เท่ากับ cos B ทำได้นะครับก็ต่อเมื่อ นะ A บวก B เท่ากับเก้าสิบองศาอันนี้จดไปนิดนึง เพราะว่านะเขาเรียกว่าอะไรบาง เอ่อบางโจทย์นะครับมีการหลอกมานิดนึง นะมีการหลอกมานิดนึงนะใช้มุมไซน์เจ็ดสิบอย่างเงี้ยใช้มุมไซน์ยี่สิบอย่างเงี้ย นะถ้าเราเปลี่ยนได้ นะครับมันจะทำให้เรา อะไรคิดง่ายขึ้น นะครับคิดง่ายขึ้นอ่ะโอเคมาดูตัวอย่างที่ใช้ในการประยุกต์สักนิดนึงนะครับ นะตัวอย่างที่ห้าสิบเก้านะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือเราเอาค่าของตัวเลขที่อยู่ใน ตารางมาเลยนะครับซึ่งโอเคน้องๆน่าจะจดกันเสร็จหมดแล้วเนาะนะพี่ก็เดี๋ยวจะแทนค่าให้ดูเลยนะครับว่าเวลาแทนแล้วก็แค่คำนวณตามปกติไม่มีอะไรนะครับ อ่าไซน์สี่สิบห้า ก็เป็นรูทสองส่วน สองคูณนะครับมีจุดตรงนี้นะคือการคูณรูทสองส่วนสองเหมือนกัน พี่จะใส่วงเล็บสักนิดหนึ่งจะได้รู้ว่านี่คือพจน์หน้า บวกด้วยไซน์หกสิบนะครับก็คือรูทสามส่วน สองและก็คูณกับ แทนหกสิบคือรูทสาม แค่นี้เองที่เหลือก็ใช้ความรู้เรื่องของรากที่สองในการคูณนะครับตัวบนคูณตัวบนได้สอง ตัวล่างได้สี่นะครับบวกกับ นะตัวบนคูณตัวบนรูทสามคูณรูทสามรูทจะหายไปเหลือสามส่วนสอง นะครับตัดกันสักนิดนึง ได้หนึ่งส่วนสองเห็นไหมครับ นะแล้วก็บวกกับสามส่วนสอง โอ้ได้พอดีเลยครับสามบวกหนึ่งเป็น สี่ส่วนสองเพราะนั้นตัดกันได้อีกเป็นเลขสอง ตัวนี้ ตอบได้เลย โอเคไหมครับนะก็ง่ายๆอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนตารางได้ไม่ต้องกลัวและเรื่องตรีโกณสบายมากนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะ ทำได้โอเคไหม อ้าวมาดูที่ advance กว่านั้นอีกนิดนึง ถ้าเกิดเราไปเจอตัวอย่างประมาณที่ตัวอย่างที่หกสิบโอ้โหมีกำลังสองมีอะไรด้วย นะครับไม่ต้องตกใจ นะทำตาม step เดิมแต่ข้อนี้ นะมีความรู้ในเรื่องคลิปที่แล้วนิดนึงก็คือเรื่องของเอกลักษณ์ตรีโกณนะครับพี่เอวงมาให้เลยแล้วกัน ตัวนี้เห็นไหมครับมันต้องได้ใช้แล้ว ไซน์กำลังสอง เจ็ดสิบ บวกคอสกำลังสอง เจ็ดสิบมันคือมุมเหมือนกัน ยกกำลังสองเหมือนกันบวกกันต้องได้เท่าไหร่ครับตัวนี้ อ่าได้หนึ่งถูกไหม เมื่อได้หนึ่งตัวนี้เอาไปลบกับหนึ่งหมดพอดี นะข้อนี้ก็เลยเฮ้ย ดูเหมือนยากใช่ไหมแต่พอไปทำจริงอ้าวเรารู้นี่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยง่ายขึ้นนะเพราะนั้นเราก็จะคิดแค่แค่ตัวสีน้ำเงินแค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่าตัวเนี้ยเคลียร์แล้วหมดแล้วจบเลย เลขหนึ่งด้วยหนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์ จบเลยเพราะนั้นพี่เอจะคิดแค่ ตัวหลังนะครับก็คือ sec กับ cot ที่ยกกำลังสองอ้าวมาดูนิดนึง นะ sec สามสิบกำลังสองคืออะไรนะครับเราก็ต้องไปดูก่อนว่า sec เนี่ย ปกติเราตรงข้ามกับอะไรครับ ตรงข้ามกับ cos ถูกไหมอย่านะอย่าลืมนะอย่าไปตรงข้ามกับไซน์นะ S กับ S คู่กันไม่ได้นะครับตรงข้ามก็ต้องเป็น S คู่กับ C C คู่กับ S โอเคไหม เพราะนั้นก่อนที่น้องๆจะไปหา sec สามสิบ เราต้องไปดูก่อนว่า cos สามสิบเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เมื่อ cos สามสิบเราไปดูแล้วเอ้ยอ๋อดูในตารางมันคือ root สามส่วน สอง เพราะนั้น sec จะทำให้ root สามส่วนสองเปลี่ยนไปเป็น ตรงข้ามก็คือ สองส่วน root สาม แค่นั้นเอง โอเคไหมเพราะฉะนั้น sec สามสิบนะครับก็คือ นะ root สองส่วนสามนั่นเองอ่ะสองส่วน root สามนั่นเองนะครับ cot เหมือนกัน นะเวลาทำ cot นะก่อนจะมาเป็น cot ก็ต้องไปดูที่ tan ก่อนว่าเฮ้ย tan หกสิบเนี่ย มีค่าเท่าไหร่ นะครับ tan หกสิบมีค่าเท่ากับ root สาม เพราะฉะนั้นถ้าเราแปลงเป็น cot ปั๊บนะครับ cot วิ่งมาตัวนี้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวพี่ลากเส้นนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะสับสนนะครับเนี่ย sec ตัวนี้เป็นตัวนี้นะ นะครับ cot ก็ต้องเปลี่ยนเป็น หนึ่งส่วน root สามเพราะข้างล่างจริงๆมันเป็น root สามส่วนหนึ่งเนาะแต่เขาไม่เขียนกันนะครับสลับกันปุ๊บก็เลยเป็นหนึ่งส่วน root สาม โอเคก็เลยจะได้นะครับนะพี่ลบตัวนี้นิดนึง ก็เลยจะได้นะครับ นะ sec กำลังสองนะครับ เอาย้าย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 นะหาพื้นที่นิดนึงนะ ก็เลยจะได้นะครับ sec กำลังสองเป็นเท่าไหร่ดี นะ sec กำลังสอง สามสิบ ก็จะมีค่าเท่ากับสองส่วน root สามแล้วยกกำลังสอง นะซึ่งแน่นอนครับถ้าเรายกกำลังสอง มันต้องยกทั้งสองตัวถูกไหม นะก็คือสองกำลังสองด้วยแล้วก็ root สามกำลังสองด้วยก็จะเป็นตัวนี้ นี่ หรือพูดง่ายๆคือได้สี่ส่วนสามนั่นแหละ อ่าเรียบร้อยเห็นไหมครับทำทีละตัวครับไม่ต้องรีบ ต่อไปแล้วถ้าเป็นคอร์ดล่ะ อ่าเป็นคอร์ดก็เหมือนกัน คอร์ดกำลังสองสามสิบอ่ะหกสิบใช่ไหมหกคอร์ดกำลังสองหกสิบขออภัยเพราะนั้นคอร์ดหกสิบเมื่อกี้มันเป็นหนึ่งส่วนรูทสาม แล้วรอบนี้เรายกกำลังสอง นะครับข้างบนไม่ต้องซีเรียสอยู่แล้วมันเป็นเลขหนึ่งเนาะก็ได้หนึ่งนั่นแหละ แต่ข้างล่างเป็นกำลังสองก็เลยได้หนึ่งส่วนสาม เรียบร้อยครับแล้วเราก็จับสองตัวนี้มา มารวมกันก็คือสี่ส่วนสามบวกด้วยหนึ่งส่วนสามก็ออกมาเป็น ห้าส่วนสามหรือจะตอบเป็นหนึ่งเศษสองส่วนสามก็ได้ นะครับตัวนี้ อ่า เรียบร้อยเห็นไหมครับก็ไม่ได้ยากอะไรมากอย่างที่บอกว่านะขอแค่เราเข้าใจก่อนว่าเฮ้ย ตัวเลขนะครับมาจากช่องไหน นะส่วนกลับของมันคืออะไรเพราะนั้นกลับไปทบทวนท่อง sin cos tan นะครับข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดแล้วก็ cosec sec cot ให้ได้ก่อน นะครับจากนั้นเราก็มาดูในเรื่องของค่าฟังก์ชันในเรื่องของมุมด้วยนะครับโอเคไหม อ่ะพี่ติดค้างไว้อีกหนึ่งข้อนะครับนะเผอิญว่าไปใส่ในตัวอย่างที่ห้าสิบแปดพี่เอขออนุญาตย้อนกลับมานิดนึงเพราะว่านะอันนี้ลืมไปว่าต้องใช้ความรู้เรื่องของมุมหกสิบด้วยเห็นไหมครับนะก็เลยต้องสอนคลิปที่สองนี้ก่อน นะเพราะนั้นเอามาดูถ้าเกิดเราไปอยู่ในโจทย์นะครับซึ่งโจทย์เนี้ยออกค่อนข้างบ่อยมากไอ้ก้มมองลงมาเห็นรถเก๋งเห็นต้นไม้เนี่ย นะครับเป็นประจำเลยนะแต่สิ่งหนึ่งก็คือน้องๆต้องวาดรูปก่อนเพื่อความเข้าใจถูกไหม อ้าวโจทย์บอกว่านายเอกอยู่บนดาดอ่าดาดฟ้าของตึกพี่เอวาดตึกเลย อ่ามีตึกพี่เอมีประตูด้วยนะ มีประตูมีหน้าต่างนิดนึงอ่ะ วาดคร่าวๆนะไม่ต้องสวยมากนะ นะฮะ ให้พอเข้าใจนะครับแล้วมีนายเอกเอานายเอกยืนอยู่บนตึกเรียบร้อยละ ก้มลงมามองเห็นรถเก๋ง นะครับ นะพี่เอกเป็นคนวาดรูปสวยมากนะบอกเลย นะครับ เห็นไหม <laughs> นี่รถเก๋งของพี่เอกนะครับก้มลงมามองตึกนะครับอ้าวก้มลงมา ปื๊ดอ่ามองลงไป อ่ะไม่ไม่ตรงไม่ตรง ขออภัย อ่ะก้มลงมามองตึกครับ อ้าวทำไมไม่ตรง <laughs> ขออีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่ง ก้มลงมามองตึก อ่าตรงแล้ว ด้วยมุมหกสิบองศาน้องๆครับ ถ้าเขาก้มลงมามองตึกแบบนี้นะครับ นะสิ่งที่น้องต้องทำก็คือน้องๆต้องเอาตามองไปตรงๆก่อนแบบนี้ พี่วาดให้นิดหนึ่ง นะแบบนี้เราเรียกว่าระดับ สายตาเนาะ มองตรงๆก่อนแล้วเราก้มลงมา เป็นมุมตรงนี้หกสิบองศาที่โจทย์กำหนด นะครับถามว่ามุมนี้ใช้ได้ยัง ยังนะยังใช้ไม่ได้ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อนะครับน้องๆนะครับนะมีความรู้เรื่องของอะไรฮะ ด้านขนานถูกไหม และมีเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งตัดถูกไหมครับมุมนี้กับมุมนี้เป็นมุมแย้งกันซึ่งจะมีขนาด เท่ากันให้น้องๆเอาหกสิบมาไว้ตรงนี้ มุมเนี้ยจะสามารถใช้ได้เพราะมันอยู่ในรูปของ สามเหลี่ยมและเป็นมุมฉากเรียบร้อยแล้วเพราะตึกใช่ไหมตึกมันตั้งตรงอยู่แล้วมันก็เป็นมุมฉากเพราะนั้น นะครับให้วาดรูปแบบนี้แล้วก็ถ่ายเทเรื่องของมุมมาไว้ตรงรถเก๋งแบบนี้ก็จะได้มุมที่ถูกต้อง จากนั้นโจทย์ให้อะไรมาอีกครับโจทย์ให้ว่ารถเก๋งอยู่ห่างจากตัวตึกสิบเมตร คือด้านนี้ นี่คือระยะ สิบเมตรของรถเก๋งกับตึกโจทย์ถามครับว่าความสูงของตึกมีค่าเท่าไหร่ความสูงของตึกก็คือ พี่ให้เป็น h ตัวใหญ่ ตัวนี้เป็น นะเป็นความสูงโอเคไหม อ้าวจากตรงนี้วิธีการตั้งสมการตรีโกณมิตินะครับไม่ยากเลยครับเราวงไว้ที่มุมที่เรารู้ก็คือมุมหกสิบ แล้วลองจิ้มไปที่ตัว h มันเกี่ยวข้องอะไรกับมุมหกสิบครับ มันเป็นด้านข้ามถูกไหม และเลขสิบมันเกี่ยวข้องอะไรกับมุมหกสิบ มันเป็นด้านชิดเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวข้องกับด้าน ฉากเลยถูกไหม มีคำว่าข้ามมีคำว่าชิด อะไรครับลองคิดซิอะไรที่เกี่ยวข้ามชิด นะเราท่อง ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดเห็นไหมฮะตัวสุดท้ายมีคำว่าข้ามมีคำว่าชิดเพราะฉะนั้นการตั้งสมการตรีโกณของเราต้องไปตั้งที่ แทน หกสิบ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ข้าม ส่วนชิดนั่นเอง นะครับหลังจากนั้นพอเราตั้งแบบนี้ได้แล้วรู้แล้ว แทนหกสิบเราก็ไปดูในตารางนะว่ามีขนาดเท่าไหร่ นะครับมันคือเลข รูทสามก็ใส่ลงไป ข้ามชิดในที่นี้ในรูปเราบอกว่าเฮ้ยข้ามก็คือ h ก็ใส่ h ลงไป ชิดเป็นสิบก็ใส่สิบลงไปแค่นี้เองครับเราก็คูณไขว้ย้ายข้างก็จะได้ความสูงของ ตึกเรียบร้อยแล้วคือ สิบรูทสามโดยส่วนใหญ่เขาก็จะตอบแบบติดรูทแบบนี้เลยนะครับก็ ก็ตอบไปได้เลยแต่สมมุติว่านะบางครั้งบางครั้งเขาอาจจะบอกเฮ้ยให้ตอบในรูปของทศนิยมนะครับนะรูปของทศนิยมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน นะโดยให้น้องๆจำแบบนี้ครับ นะน้องๆจำสองตัวนี้พี่เอเพิ่ม ทริคให้นิดนึงนะเผื่อไปเจอแล้วกันเนาะ นะโดยปกติรูทสอง จะเท่ากับ หนึ่งจุด สี่หนึ่งสี่ แต่ถ้าเป็นรูทสามจะเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง น้องๆสามารถใช้ สองตัวนี้ ในการแทนค่าได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเขาให้ตอบเป็นทศนิยมหรือ ในช้อยมันเป็นทศนิยมเลยอ่ะ น้องๆก็ต้องแทนนะครับ เอ่อรูทสามเป็น หนึ่งจุดเจ็ด สามสอง ซึ่งก็เหมือนขยับ นะ จุดมาอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันคูณสิบใช่ไหมก็เป็น สิบเจ็ด จุดสามสอง หน่วยเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นเมตรเป็น กิโลเมตรก็แล้วแต่โจทย์กำหนดแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นเมตรเนาะเป็นเมตร นะครับ ก็ตอบ สิบเจ็ดจุดสามสอง ก็ได้ นะครับ เห็นไหมครับว่าการตอบสำคัญที่พี่เอเน้นไปว่าเฮ้ยเราทำได้แล้ว เราเข้าใจหมดแล้ว แต่ว่าเวลาเราเปลี่ยน ตัวคำตอบไม่เป็น เปลี่ยนจากทศนิยมเป็นเศษส่วนไม่ได้ เปลี่ยนจากรูทเป็นทศนิยมไม่ได้เนี่ย อ่าอาจจะมีทำให้เรา พลาดโอกาสในการตอบที่ถูกต้องลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ขอให้ฝึกทำไปด้วยในตัวว่าเฮ้ยนะไม่ต้องตอบคำตอบเดียวครับ ตอบหลายๆแบบนะแบบที่มันเป็นไปได้มีอะไรบ้างนะครับ ลองไปฝึกดูนะครับ